เรือที่เขาทำงานอยู่ค่ะระเบิด มันระเบิดตอนกลางคืนของวันอาทิตย์ต่อเนื่องกันมาเช้าของวันจันทร์ แล้วก็จะเข้าเวรแล้วก็จะนอนอยู่ในเรือด้วย อยากจะ ขอบพระคุณพระเจ้า ในการปกป้องคุ้มครองในการช่วยกู้ชีวิตของสามีเรือที่เขาทำงานอยู่ค่ะระเบิด มันระเบิดตอนกลางคืนของวันอาทิตย์ต่อเนื่องกันมาเช้าของวันจันทร์ที่เขาจะไปทำงานแล้วก็จะเข้าเวรแล้วก็จะนอนอยู่ในเรือด้วยแต่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นก่อน เขาก็เลยปลอดภัย เหตุการณ์นี้พระเจ้าก็สื่อสารกับบาเทียนะคะว่าเนี่ยคือการปกป้องคุ้มครองของพระองค์อยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่พระคุณอย่างมากมายเลยค่ะ บาเทียก็ได้บอกสามีว่าเนี่ยเธอต้องขอบพระคุณพระเจ้านะนี่คือการปกป้องคุ้มครองนะถ้าไม่อย่างนั้นน่ะเรือมันอาจจะมาระเบิดวันจันทร์ที่เธอนอนค้างคืนที่เรือก็ได้แต่พระองค์ให้เหตุการณ์เกิดขึ้นน่ะก่อนที่เธอจะไปเข้าเวรน่ะก็คืออยากให้ สามีรู้ว่าเนี่ย ตั้งแต่มาเข้าเรียนเรื่องภาษาพระวิญญาณแล้วก็ อยู่คริสตจักรที่มีการเคลื่อนของพระวิญญาณเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ปลอดภัยแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นร่มพระคุณของพระเจ้าเลยอยู่ในชีวิตของบาเทียแล้วก็ครอบครัวของบาเทีย ค่ะก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าค่ะ